ก็ผมว่านะฮะมันเกิดจาก เราเป็นคนคนหนึ่งอ่ะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าการสูญเสียชีวิตจากการที่ไม่ได้การเหลียวแลและการรักษาคุณดูคลิปของคุณยายคนที่ยังมีชีวิตอยู่อ่ะ เขาอ้อนวอนให้คนเอารถมารับเธอจะตายแล้วจะเสียชีวิตแล้วกินอะไรก็ไม่ได้แต่การอ้อนวอนอ่ะทั้งทั้งที่ออกไปเป็นโซเชียลอ่ะ ยังไม่ประสบความสำเร็จเลยในที่สุดเขาก็ตายอ่ะแล้วเขาตายคาบ้านแล้วเขาเป็นทั้งบ้าน แล้วคนในซอยก็หนี ถูกไหมฮะโอเคเป็นโควิดอ่ะใครๆก็ไม่อยากเข้าใกล้เพราะเกรงว่ามันจะ side effect จะต้องแบบนู่นนี่นั่นไปด้วยผมเข้าใจอันนี้ไม่ใช่ความผิด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเกิดแบบนี้มันไม่มีใครรับผิดชอบได้ต้องพูดตรงๆนะฮะอย่าโกรธกันมันต้องรัฐบาล นะฮะต้องกระทรวงสาธารณสุขแต่ว่า มันเป็นแบบนี้ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นพ่อแม่เราอ่ะเผอิญว่าพ่อแม่ผมไม่อยู่ผมก็จินตนาการไปแล้วผมก็คิดว่าเออแล้วทำไมเขาจะต้องมานั่งนอนรอความตายอยู่กับบ้าน ถ้าสมมุติว่าเป็นคุณแม่รัฐมนตรีสาธารณสุขบ้างอะไรเงี้ยเขาจะยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหมผมคิดว่ามันไม่แฟร์เมื่อมันไม่แฟร์ผมเคยพูดแล้วว่ามันไม่แฟร์แต่มันไม่แฟร์แต่ใครฟังบ้างอ่ะเขาก็ไม่ได้มีใครฟังมันก็ยังเกิดศพที่สองศพที่สามเพราะฉะนั้นผมก็เลยเปลี่ยนความคิดว่า ไม่ต้องไปคิดอะไรละ ใจเขาใจเราผมพยายามจะคิดถึงใจเขาใจเราถ้าเกิดขึ้นกับคุณแม่คนนี้ล่ะเกิดขึ้นกับคุณแม่คนนี้คุณแม่คนนี้จะนั่งอยู่กับบ้านเฉยๆแบบนี้ไหมแล้วก็ให้เพื่อนคุณแม่มาแบบเรียกร้องและในที่สุดก็เสียชีวิตในบ้านมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้น มันชัดเจนอยู่แล้วว่า ความไม่เข้าถึงการรักษาที่เสมอภาคอ่ะมันเป็นสิ่งที่บอบช้ำในจิตใจของคนมากๆมันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะดูคลิปนั้นแล้วรู้สึกน้ำตาคลอ ก็เลยมีความรู้สึกขึ้นมากระทันหันว่า ช่างมันเถอะพูดไปก็ไม่ได้ผลทำเลยดีกว่าทำไม่รู้จะทำยังไงได้ผลมากน้อยไม่สนใจทำก่อนก็เลยเกิดโครงการนะฮะเป็นโควิดต้องมีที่รักษาขึ้นมาคิดขึ้นมาเดี๋ยวนั้นเลยชื่อโครงการก็คิดเดี๋ยวนั้นทุกอย่างคิดเดี๋ยวนั้นมาจากสมองเดี๋ยวนั้นเลย
ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อสี่วันที่แล้ว
สี่วันที่แล้วครับ
พี่ณวัฒน์อยาก
แค่โกรธ โกรธที่ว่าเอ้ยทำไมต้องตายอ่ะผมไม่เข้าใจทำไมต้องตายแล้วผมเป็นคนแบบผมเห็นคนแก่ไม่ได้อะฮะอืมมันรู้สึกแย่มากครับ
พี่ณวัฒน์อยากให้พูดถึงหลักเกณฑ์ของคนที่จะมาเข้าร่วมโครงการว่าต้องทำอะไรบ้างต้องใช้อะไรบ้าง
ง่ายๆเลยครับอย่างแรกเลยก็คือต้องเป็นโควิด สิบเก้า แล้วมีผลการตรวจแล้วเรียบร้อยจากโรงพยาบาล อย่างที่สองยังคงรอการรักษาอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่อยู่บ้านอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่คอนโดได้หมดมีแค่สองหลักเกณฑ์เท่านั้นแต่สิ่งที่ผมจะสัญญาคือหนึ่งความเร็ว ผมสัญญานะครับว่าความเร็วของผมจะเร็วผมคิดว่าผมเร็วเร็วระดับหนึ่งอะผมไม่กล้าบอกว่าเร็วมากมายขนาดไหนแต่ว่าภายในสองวันเสร็จภายในหนึ่งวันเสร็จสองวันเสร็จนะครับถ้าคุณเอกสารพร้อมผมทำให้นะครับแล้วก็ สิ่งอีกสิ่งหนึ่งคือคุณไม่ต้องวิตกกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเลย เรื่องค่าใช้จ่ายเป็นศูนย์ จนกว่าคุณจะหาย ค่าใช้จ่ายเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นน่ะคนไทยยังไม่รู้เลยอ่ะเอาพูดตรงๆนะ มาตรการอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ได้ไปบลัฟนะ มันก็ดีหมดแหละ แต่ถามว่าคนไทยอ่ะ ได้รับรู้สิ่งเหล่านี้ไหมว่าเขาจะทำอะไรนอกจากเบอร์โทรสี่ตัว เขาจะรู้ไหมเขาจะกลัวไหมว่าอ้าวถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไปที่นี่เข้าไม่ได้เต็มเขาต้องนอนรอหรือเขาไปที่ไหนได้ไหมนะมันเกิดความสับสนกันค่อนข้างจะเยอะแยะ บางคนไปตรวจที่ต่างจังหวัดมาบุรีรัมย์แล้วก็มานั่งเป็นกองรวมกันสี่คน ทางโรงพยาบาลที่บุรีรัมย์บอกว่ากลับมาที่นี่ไม่ได้ เพราะว่าปิดเมือง อ้าวขอเอกสารไปที่นู่นโรงพยาบาลที่นี่บอกว่าไม่ได้ ตรวจที่ไหนต้องรักษาที่นั่น ผมถามนิดนึงว่าคนไทยกลุ่มนี้เขาจะทำยังไง แล้วคนไทยขี้กลัว คนไทยไม่ต้องกลัวฮะ ไม่ต้องกลัวข้าราชการของรัฐ ไม่ต้องกลัวข้าราชการการเมือง จากนี้เป็นต้นไปคุณไม่ต้องกลัว คุณเป็นเจ้าของประเทศ คุณเป็นเจ้าของเงิน ไม่มีคนไทยและประเทศจะอยู่ได้ยังไง นี่พูดกันแบบตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเกรงใจ ทางนี้ไม่ให้รักษาเพราะให้กลับไปรักษาที่ตรวจ ทางที่ตรวจบอกไม่ให้มาเพราะฉันปิดเมืองแล้ว เผอิญว่าขับรถไปช่วงสงกรานต์เนี่ยเป็นตัวอย่าง เราช่วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือถ้าเกิดคนตอบแค่นี้ ถามจริงๆขอโทษนะฮะ ตาสีตาสาจะเข้าใจอะไร เขาจะพึ่งตัวเองได้ยังไง เขาก็โอ้ทางนี้ก็ไม่ได้ ทางนี้ก็ไม่ได้ ก็นอนไปนอนไป พอไปโทรอีก โทรอีก ทางนี้ก็บอกว่าให้กลับไปที่นู่น ก็โทรอีก ก็โทรทางนู้น ทางนู้นก็บอกว่าให้หาที่นี่ ก็อย่างที่โฆษกอะฮะ คุณหมออะไร อภิสมัยศรีรังสรรค์ อย่าท้อให้โทรต่อ คือมันไม่ได้ไง เข้าใจไหม ชีวิตคนเรามันไม่ใช่มีเวลาเหลือเฟือเหมือนคนบางคนจะ enjoy อะไรกันมากมาย เขาเป็นนาทีชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จึงเน้นย้ำว่า เออ เอาเป็นว่า โครงการแต่ละโครงการหรือวิธีการเนี่ยมันดีหมดแหละ ของภาครัฐก็ดีทุกอัน แต่ถามว่าคนไทยอ่ะจะเข้าถึงวิธีไหน มี solution ทางเลือกให้ไหม หรือหนึ่งไม่ได้ไปสามได้ไหม สามไม่ได้ไปห้าได้ไหม ห้าไม่ได้กลับมาสองได้ไหม มันต้องมีทางเลือกอ่ะ ไม่ใช่แบบ <sighs> ต้องไปโต๊ะหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาโต๊ะสอง ถ้าโต๊ะหนึ่งยังไม่ผ่านนะโต๊ะสองก็ไม่ได้อะ อย่างเงี้ยมันก็หยุดอยู่กับที่อ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ นี่คือทางลัด ผมบอกได้เลยว่า จริงๆ เอาจริงเอาตรงๆนะ ถามว่าเตียงมีไหม ผมพูดเลยนะ เตียงมีนะครับ ไม่มีผมจะส่งไปได้ยังไง อาจจะมีพอไม่พอผมไม่รู้ แต่ตอนนี้ capacity ผมไปได้อีก ผมไปได้อีกนะฮะ ไปได้อีกนะฮะ ไปได้อีกเป็นสิบสิบต่อวันหลายสิบด้วย
ของพี่ณวัฒน์อธิบายหน่อยครับวิธีการติดต่อเข้ามาต้องทำยังไงบ้างครับถ้าผู้ป่วยโควิด
ช่องทางเดียว at Miss Grand เท่านั้น
อืม
เป็นผู้ป่วยตกค้างที่อยู่ที่พักนะครับแล้วก็มีการตรวจตรวจโรคเรียบร้อย
อืม อืม
ผู้ป่วยใหม่อะไรใดๆ ไม่ต้องติดต่อผมนะฮะ ไปติดต่อกับทางโรงพยาบาล คนที่มีประกันอย่าลืมนะครับ ผมย้ำเน้นใครที่มีประกันบริษัทเอกชนทุกบริษัทนะ ที่ประกันโควิดคุณติดต่อเขาเลย
อืม
ช่วยได้เยอะ เพราะผมลงไปศึกษาแล้วอะ ผมรู้เลยอะใครที่ขายประกันโควิด คุณเขารับผิดชอบคุณหมดเลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องมาติดต่อผม ติดต่อทางภาครัฐก็ได้ ไม่ต้องโทรเบอร์สี่ตัวก็ได้ ติดต่อบริษัทประกันนั้นเลย ถ้าเขาบริการคุณช้าคุณโพสต์เลย ว่าเอกชนบริษัทที่เขาได้รายได้จากคุณเขาจะต้องจัดการคุณได้เร็วที่สุด และเขาก็มีการบริการที่ขึ้นอยู่กับเลเวลที่คุณซื้อ บางคนมีเลเวลที่ดีมาก คุณก็จะได้อะไรใดๆที่รวดเร็วมาก เพราะว่าบริษัทประกันแบบนั้นเขาก็จะมี มี กำลังในการจ่ายที่มันอาจจะแปลกออกไปนะฮะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ
แล้วในของพี่ณวัฒน์นะครับถ้าเขาติดต่อมาแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะส่งตัวเขาไปยังไงหรือมีแผนดำเนินการต่อไปยังไงครับ
โอ้อย่างแรกเลย add ไลน์มาอย่างที่สองเจ้าหน้าที่ของเราประมาณสิบคนเนี่ย เอ่อเราจะอยู่ในกลุ่มรวมกันทั้งหมด แล้วเราก็จะเปิดเคส เปิดเคสเสร็จเรียบร้อยเราก็จะต้องใครรับผิดชอบเคสนี้นะฮะเราก็จะมีการทำงานร่วมกัน แล้วก็จะมีการโทรคุย อย่างแรกเลยต้องโทรคุยเพื่อตรวจสอบว่ามันจริงจังแค่ไหน แล้วมันเป็นอยู่ในระดับไหนแล้วนะครับ แล้วเวลาที่เปิดเคสเสร็จเรียบร้อยก็จะต้องลงบันทึกนะครับ ซึ่งผมสามารถเข้าไปดูข้อมูลในการบันทึกได้ แล้วก็ทุกคนจะต้องมีการทำงานเหมือนกันทุกประการนะครับ ว่าอันนี้เสร็จหรือยัง อันนี้ได้หรือยังอย่างเงี้ยฮะ มันทั้งหมดแล้วเสร็จแล้วก็จะสรุปอยู่ใน Excel sheet ของเราทั้งหมด แล้วเราก็สแกนคนไข้ว่าคนไข้ที่ไม่ถึง serious นะฮะ เราจะแบบอ่าเพราะว่าเมื่อวานเราไปอบรมโรงพยาบาลและอันไหนที่ไม่ซีเรียสเข้าข่ายอ่าไปได้เลย เราก็จะย้ายนะครับผู้ป่วยเนี่ยอ่าทันทีไปอยู่ในที่ที่อ่าในโซนที่ไม่ซีเรียส ซึ่งเรามีเรามีเตียงนะครับพอสมควรยังยังมีเตียงพอสมควรนะพออันไหนทำเสร็จเรียบร้อยเราก็จะ mark เอาไว้ว่าข้อมูลเสร็จหมดแล้ว แล้วแล้วเราก็จะส่งต่อทันทีเรียกรถพยาบาลให้ ควบคุมให้หมด แม้กระทั่งรถช้าก็ติดต่อเรา แต่งตัวเสร็จแล้วรออยู่หน้าบ้านก็ติดต่อเรา ทุกคนไม่ได้หมายความว่าคุยกับเราครั้งเดียวนะฮะต้องติดต่อเราแล้วก็ถ่ายรูปให้เราดูด้วยว่าคุณพร้อมจริงนะฮะแล้วสภาพคุณเป็นอย่างนี้จริง ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเราถูกหลอก ไม่รู้ไปถึงแล้วมันเป็นอะไรเราไม่แน่ใจครับ
ที่ผ่านมาสี่วันที่แล้วคือสำเร็จไปแล้วกี่เคสคะพี่ณวัฒน์ที่ส่ง
ตอนนี้ไปนอนอยู่เรียบร้อยแล้ว ยี่สิบห้า complete แต่ตอนกำลังไปรับอีกทุกเวลาที่เราคุยกันอยู่เนี่ยกำลังทำงานกันอยู่ จะเห็นว่าน้องๆกลับไปนั่งที่เคาน์เตอร์อีกแล้วไหมฮะก้มหน้าก้มตาไม่คุยก็แบบโน้ตบุ๊กตลอดเวลา เพราะเขาจะผมสร้างกลุ่ม หลายกลุ่มมากแต่อยู่ในโครงสร้างเดียวกัน โครงสร้างกลุ่มข้อมูลกลุ่มลิงก์กับโรงพยาบาลกลุ่มห้องนะฮะมันก็จะรวมกันอยู่อย่างเงี้ยมันจะเร็วมาก แล้วก็ผมยืนยันเลยเร็วมาก ถ้า speed ได้เร็วกว่านี้ วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าสิบ ห้าสิบคน
ทีนี้เรามั่นใจขนาดพี่พี่ณวัฒน์เรามั่นใจขนาดไหนว่าเราจะรองรับเขาได้พอ
ได้ได้ โอ้ ผมตอบไม่ได้แต่ตอบได้ว่าผมผมทำได้ประมาณเนี้ยต่อวัน
พี่นวัดมีทีมงานกี่คนคะที่ทำตรงเนี้ย
ตอนคืองานอื่นเราก็ต้องทำนะฮะ เราก็แบ่งมาประมาณสิบคน แล้วก็เอานางงามมาทำ นะฮะ บังเอิญว่าน้องอินดี้ก็ไปร่วมงานแล้วก็มีคนสุ่มเสี่ยงที่เป็นโควิด ที่เขาเป็นแต่เขาไม่ได้มางาน แต่คนที่ไปติดไปเจอคน เป็นอะมางาน ก็เลยให้น้องกักตัวให้ครบ พรุ่งนี้ก็ครบแล้วก็ไม่มีอะไร นะฮะ เดี๋ยวน้องๆอีกสองคนพัชชาก็กักตัว นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอใครสงสัยปั๊บผมให้กักตัวก่อน นะฮะ ซึ่งห้าคนนี้ก็จะมาช่วยและทีมงานผมก็อีก เจ็ดแปด คนก็เต็มที่มีอยู่แค่นี้ที่เหลือต้องทำงานอื่นนะครับ
ในส่วนของโรงพยาบาลนะ เราติดต่อยังไง
ก็ตอนนี้ของเราเป็น unit เดียวกันหมดแล้ว โดยที่ center เราเป็นหลัก โรงพยาบาลเป็น supporter นะครับ แล้วก็สถานที่พักถ้าหนักก็คือเข้าโรงพยาบาลเลย admit ในโรงพยาบาล แต่ถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่หนักใช้ชีวิตได้ปกติ ก็จะเป็น hospital ก็คือเรากันบริเวณของโรงแรมให้เป็นโรงพยาบาล นะฮะ หมายความว่า ไม่ได้เป็น quarantine นะฮะ เพราะว่าคนที่เป็นเชื้อติดเชื้อแล้วไม่สามารถจะอยู่ในโซนเหล่านั้นได้ เหมือนยกวอร์ดโรงพยาบาลไปแยกขยายโรงพยาบาล
ซึ่งใน hospital ก็จะมีคุณหมออยู่
มีหมอมีพยาบาลมีทุกอย่างครบ เพียงแค่ว่าไม่มี ไอ ซี ยู
อืม
นะฮะ ไม่มี ไอ ซี ยู ไม่มีเครื่องช่วยหายใจ กรณีฉุกเฉิน เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่ารู้สึกไม่ดี เราต้องส่งกลับ นะ ถ้ารู้สึกไม่ดีก็ต้องส่งกลับนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดใครเป็นหนักเนี่ย เราก็จะขอความช่วยเหลือไปอีกโซนหนึ่ง ไม่ใช่ปิยเวชนะ กรณีหนักมากๆ เราก็จะขอนะ ขอโรงพยาบาลกลางนะ ขอผู้ใหญ่ ต้องพูดตรงๆ ต้องขอบคุณพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับ ท่านน่ารักมาก ในท่ามกลางความวุ่นวายของผู้คนที่ไม่ค่อยใส่ใจ แต่ก็มีคนที่ใส่ใจ เอ่ยชื่อท่านได้ ใครดีผมก็ชมนะ อันนี้พูดเรื่องจริง ท่านโทรมาหาผมแต่เช้า โทรมาให้กำลังใจ โทรมาบอกว่าตรงนี้มีนะ ถ้าด่วนให้แบบลิงก์ถึงผม คุณคิดดูสิ ผู้ใหญ่อะระดับนั้นน่ะ ให้ผมลิงก์เลยแบบเอามา ถ้าเกิดจะตายเนี่ยพูดตรงๆนะ หายใจไม่ออก หรือมีอาการหนักสุดๆแล้ว ยังไงมันก็ต้องอย่าเรียกว่าแซงคิว เขาเรียกว่า ไอ ซี ยู Emergency Case Urgent มันต้องจัดการเดี๋ยวนี้ อันเนี้ย จะลุมกันช่วย ก็คือเป็นกรณีพิเศษไป ก็อย่างเคสที่ ที่ทำกับอีจันนั่นก็เป็นเคส Emergency นะฮะ ก็คือเข้าโรงพยาบาลกลางทันทีครับ
พี่ณวัฒน์คิดว่าโครงการนี้จะอยู่ไปถึงเมื่อไหร่คะ
ต้องถามว่ารัฐบาลจะผ่อนปลนหรือจะทำอะไรให้มีประสิทธิภาพได้มากขึ้น มันไม่ได้ตอบว่าผมอยากอยู่นาน ถ้าการที่ผมอยู่นานแสดงว่าการปฏิบัติหน้าที่ของภาครัฐนั้นยังไม่เข้าถึงนะฮะทุกหย่อมหญ้าของการรักษาของการช่วยเหลือ ผมคาดหวังว่าคงอยู่ไม่นาน เพราะผมอยากเห็น ความมาตรฐานในการช่วยเหลือชีวิตของผู้คนที่ติดโควิด สิบเก้า แต่อย่างไรก็แล้วแต่ผมไม่มี plan ว่าจะกี่เดือนหรือจะ หกเดือนไหม เบื้องต้นผมดูจากคนที่เป็นน่ะผมตกใจว่าทำไมเยอะขนาดนี้ คนเป็นน่ะไม่เป็นไรนะ ไปรักษาแต่คนเป็นแล้วอยู่กับบ้านทำไมเยอะขนาดนี้ ตอนนี้ที่เสร็จแล้วอ่ะแปดสิบถูกไหมฮะแปดสิบนี่คือส่งบ้างแล้วรอส่งครบแล้วอันนี้เสร็จ แล้ววันนี้ที่เขาทำกันอีกก้มหน้าก้มตาทำผมว่าอีกไม่ต่ำกว่าแปดสิบ นะฮะแล้วมารอในมือถือผมอีกเมื่อสักครู่เปิดแล้วสามร้อยกว่าแต่ไอ้สามร้อยกว่าเนี่ยอาจจะแบบ ซ้ำๆนะอ่ามันอาจจะซ้ำๆอาจจะแบบเร็วๆ request ญาติติดต่อด้วยอะไรติดต่อด้วย คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเวลาติดต่อมาแล้วเนี่ยใจเย็นๆคำว่าใจเย็นของผมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเย็นหลายๆวันนะคือหมายถึงว่าเย็นแป๊บหนึ่งไม่เกินสิบห้านาทียี่สิบนาทีบางคนลูกส่งมา เมียส่งมา แม่ส่งมาส่งกันมาหมดเลยเป็นเคสเดียวกันมันก็อีลุงตุงนางไปหมดนะฮะเอาเป็นว่าถ้าส่งมาผมสัญญาว่าผมจะไม่ข้ามเลยสักเคสเดียว ผมดูตั้งแต่ข้างล่างถอยขึ้นไปเรื่อยๆใครมาเติมก็อยู่ข้างบนถอยขึ้นไปเรื่อยๆถอยขึ้นไปเรื่อยๆ ให้โอกาสน้องได้คุยเพราะว่าถ้าไม่คุยเนี่ย เราจะแบ่งคนไข้ไม่ได้การแบ่งคนไข้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดของโครงการนี้เพราะว่าจะทำให้คุณไปได้เร็ว นะครับ
คุณณวัฒน์ประสบการณ์ดูแลมิสแกรนด์ที่ติดโควิดตอนประกวดนะคะมันช่วยสร้าง connection ตั้งแต่ตอนนั้นไหมคะ
ก็ต้องยอมรับครับว่าการประกวด Miss Grand International ที่ผ่านมาทำให้ผมได้มี connection อย่างแรกคือโรงพยาบาล นะฮะโรงพยาบาลต้องพูดชื่อโรงพยาบาลได้ก็คือปิยเวชยอมอบรมพนักงานผมให้เป็นเหมือนผู้ช่วยพยาบาลได้ในการวิเคราะห์อาการเจ็บป่วยในเคสกรณีแบบนี้ ข้อที่สองก็คือการที่ผมประกวดจากการประกวด Miss Grand International เนี่ยผมต้องไปขอทางรัฐบาล นะฮะเพราะผมต้องทำถูกต้องตามกฎหมายผมก็ไปเจอท่านเลขาศูนย์บริหารโควิด นะฮะซึ่งคือบุคคลที่ผมเอ่ยนามไปนะฮะเอาตรงๆแล้วเออก็เป็นอีกหนึ่ง connection ที่ผมได้ไปพูดคุยแล้วผมก็ไม่ทิ้ง connection ในยามแบบนี้ผมก็ต้องบอกว่ายังไงต้องช่วยเรายังไงต้องช่วยคนไทยนะท่านอย่าทิ้งผมจะต้องกวนท่านทุกวันนะครับแม้กระทั่งผู้ว่ากทมแม้กระทั่งลูกชายผู้ว่ากทม แม้กระทั่งเลขาผู้ว่ากทม นะฮะเมื่อวานโดนผมหมดทุกคนน้ององค์น้องเอิร์ธนะฮะลูกชายคืออะไรที่อยู่ที่ไหนนะคุณอัศวินหรือคุณอะไรเมื่อเช้านี้ยังคุยกันอยู่คือโทรจิกกันทั้งวันคืออยากได้อีกอยากมีตรงนี้ไหมมีตรงนี้อีกไหมมีอะไรใช่ไหมแล้วคือเอาจริงๆปัญหามันมีอยู่แค่ หลักๆก็คือคนไทยเนี่ย เขาไม่กล้าที่จะ ที่จะที่จะตอบโต้ นะครับเพราะฉะนั้นเป็นฝ่ายตั้งรับเฉยๆมันก็เลยต้องอยู่บ้านถ้าตอบโต้เพื่อสิทธิของตัวเองหา solution ได้แล้วก็ยืนยันในสิ่งที่ตัวเองต้องการให้ได้อะ ผมว่ามันก็น่าจะทำให้เกิดขึ้นได้ แล้วก็โดยโดยหลักการแล้วเนี่ย ความอึดอัดยืดยาด มันคืออุปสรรคของคนทำงานนะฮะมันไม่ควรจะใช้ความอึดอัดยืดยาดธรรมเนียมของข้าราชการอะนะฮะมาทำงานกับกรณี emergency case มันทำไม่ได้อะเพราะฉะนั้นนี่คือสองสิ่งผมอยากให้ทุกคนเนี่ยทั้งคนป่วยและคนทำหน้าที่ที่ถูกต้องไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ทีมงานผมเนี่ยปรับทัศนคติในการทำงาน อ่าคนดูแลคนก็ต้องเป็นคนที่ทันสมัยและว่องไวพูดจาเพราะแล้วก็รับปากแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็ต้องเป็นคนเร็วส่วนคนไข้เองถ้าคุณไม่ได้คุณก็ต้องใช้ความ แหลมคมในการที่จะไฟเอาท์ทางอื่นอย่านั่งรอเพราะว่าถ้านั่งรอมันก็จะเป็นอย่างที่เห็นครับ